สวัสดีครับหลังจากที่ถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดเสร็จนะครับตอนนี้เราก็มาเติมพลัง ให้กับมี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านแถวบ้านนะครับ
ชื่อว่าร้าน
ลาบยโสสาขาหนึ่งนะครับ
ลาบยะ
นมแป้ บายไซมูนนะครับผม
ชิมก่อน
นี่นะครับ ไม่เห็นนะครับ เป็นไงครับ
รสชาติพ่อเลย
อือฮึ ใช่นะครับผม ตอนนี้มาเติมพลังนะครับผม เอานะครับ พอมาถึงครับ
อุ้ย
ที่เจ้าของร้านก็มาขอถ่ายรูปนะครับผม ใช่ครับ เอาผักเอาขยะออกเอาเทชชู่ออกมา นี่ครับ นี่ครับ กินเลยได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ถ่ายรายการวันนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้เราก็ถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดเสร็จนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เลยพาแม่ตอมมาเติมพลังนะครับผม
หน้าใหญ่
วันนี้เป็นไงบ้างครับแม่ ถ่ายรายการครั้งแรก
ต้องพูดถึงความประทับใจก่อนเอางี้ว่า
ครับ
หลังจากที่ได้ก้าวขากลับเข้าไปที่บ้านของเรานะคะก่อนบ่ายคลายเครียดคืออบอุ่นมาก
ครับผม ครับ
ทุกคนให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีเนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
อบอุ่นเหมือนเดิมครับ
และทุกคนอวยพรคือแบบดีมากๆแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องการทำงานวันนี้เอมมี่ทำงานสนุกมากแล้วก็ได้แต่งตัวหลายรูปแบบมากขึ้นการแสดงก็คือ ดูมีเขาเรียกว่ามันมีรสชาติมากขึ้นกับ
ครับผม
มันไม่ได้เป็นรับบทเก่าๆบทเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างแบบ
ครับผม
เหมือนมันเจริญแบบเขาเรียกว่าก้าวหน้าขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มันท้าทายฝีมือของเอมมี่ด้วย
ครับ กับข้าวที่กองก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ
ใช่
วันนี้ผมกินไปสามสี่มื้อ อร่อยเหมือนเดิมครับทุกคนแบบว่า
ทุกคนน่ารัก
เป็น น่ารักเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมมากๆเลยครับ
แต่เสียดายโปรดิวเซอร์คนเก่งของเราไม่ได้มานะคะพี่จิ๊บ
ใช่ครับ
เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับผม
ขาใส่เฝือกอยู่
ครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณสามีนะคะดูแลตลอดทั้งวันเลย
ครับผม ครับผม คอยจะเป็นสวัสดิการให้ครับหาข้าวหาน้ำเดินพาไปห้องน้ำให้ครับมันคือหน้าที่อะครับแม่ที่แบบเขาเต็มใจที่จะทำอย่างเงี้ยครับ
อืมหวานถูกไหม
จริงครับผม
หวานน้ำตาเรียกพี่เลยอ่ะ
เออนี่ทีเด็ดของผม
ไปทีไรเขาต้องสั่งตลอด
ผมชอบกินนี่มากเลยไส้ย่างเนี่ยครับ
ไส้อ่อนโอ้ไส้อ่อน
ครับผม เดี๋ยวเราสองคนจะทานก่อนนะครับ
เดี๋ยว
อะไรแม่ เอาคิดว่าจะป้อนเขา
อ้าวเหรอ เขาอยากถาม ต้องจิ้มไหม
จิ้ม
เอาแบบไม่จิ้มก่อน
เด็ดมาก
เขานำเสนอมากร้านนี้โอเคเราสองคนขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวมาเจอกันครับสวัสดีครับดูสักครู่นะครับอ๋อ อร่อยไหมครับ
อันนี้ของพ่อ
จ้ะ เขาแบบ ที่จริงกินไม่ลงหรอก
มะละกอกรอบมาก
เขาเห็นแม่กินแล้วเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็อิ่มแล้ว
เอางี้เดี๋ยวเรากินอะไรให้มันมีความสุขกันแล้วกัน แล้วเชื่อกันไหมว่าผีมีจริงหรือเปล่า ผีมันไม่มีจริงหรอก กินให้มีความสุขลูกเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวเล่นน้ำทะเลอะไรกัน
ผมยาวเดินลงทะเลด้วยเฮ้ย
เฮ้ย ผีเรียกเด็กมาเปล่า
ไม่ได้เรียก ต่างจังหวัดไม่เรียกอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่จริงด้วยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเธอ
เอาวางไว้ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอมันยังไงอะให้อยู่ๆเดินลงทะเลอะ
เฮ้ยเธอ
คิดสั้นหรือเปล่าเนี่ย
ขอคู่ก่อนนะ
อะไร
ถามกูก่อน
เลยถามเลย
เออ
โอ้คนนั้นรอต่อยเลย
ไม่ใช่อยู่ๆแล้วมาเดินลงไปในทะเลเนี่ยเดินลงไปทำไมอ่ะ
อันตรายนะเดี๋ยวจมน้ำตาย
นี่หรือว่าเธออกหักผู้ชายคนไหนทิ้งเธอมาเนี่ยฮะเธอมาจากไหนเนี่ย
เออใช่แล้วพ่อแม่ฉันอยู่ไหนทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงเนี้ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเธอไม่ได้ถามฉันไม่ได้ถามพวกเราเราถามพวกเธอเธอต้องตอบว่าเธอไปเดินอยู่ทำไมในทะเล เกิดอะไรขึ้นไหนลองลองเล่าให้ฟังสิ
เศร้า จริงเหรอ
เราเสียงกระเสาแบบนี้ตีไข่คิดไว้
นี่เขาร้องไห้เหรอ
คือเขากำลังนึกมโนภาพมันสะท้อนจิตใจเขามากเลย
มันทำร้ายร่างกายเหรอ บีบแล้วไง เฮ้ยร้องอย่างเงี้ย
เราต่อเราต่อจะเสร็จแล้ว จะจบแล้ว เราต่อเราต่อ
ยังไงอะบีบคอแล้วแล้วไงต่อมันตบเราไหม มันเครียดไหม
มีป่ะ
มันมีแส้แน่ๆเลยเนี่ย
พูดกันเนี่ยเห็นภาพหมดเลยนะ
บีบท่าไหน
เอาดีสิ
ได้
บีบอะ บีบเนี่ย แล้วปล่อยไหม
บีบแล้วคาย
อ๋อพอมันบีบปั๊บเรารู้สึกตัวเราเลยคลาย
นี่นี่นี่มันฟังไม่รู้เรื่องเลยจะเล่าก็เล่าจะร้องก็ร้องเอาสักอย่างเถอะ
เอาให้แน่
เออพยายามรวบรวมสติแล้วก็เล่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
อ๋ออะไรยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่เราเป็นเป็นคนหรือเป็นผี
เฮ้ยเอาดีๆนี่เธอเป็นคนเป็นผี
ผีบ้าอะไรจะมาหน้าตาดีขนาดนี้
ผีอะไรเป็นผีอะไร เฮ้ย
ปากหมาแล้วเนี่ย
ผีไม่มีหรอกหน้าตาแบบนี้
จะสวยขนาดนี้เหรอ ไหนจับไม้จับมือ ผีต้องตัวเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเป็นผีอะไร เอาได้ได้ได้ อ๋อรีบถามเลย เฮ้ย เด้อ เด้อ เจ็บเด้อเด็ก
เขาเสนอมาเราจะไม่สนองได้ยังไง
เราก็ไม่อยากทำอะไรอย่างนี้สิปัดออกไปสิ
ไม่จริงเราทำไหม
อืม อย่าลองใจอย่างนี้สิเด้อ
ๆพิสูจน์ก่อนพิสูจน์ก่อนตัวเย็นไหมเนี่ยเออตัวเย็นหรือเปล่าเนี่ย
เออผี ผีอะไรตัวอุ่น
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
คนผีเนี่ยขอลองบ้างสิ
เอาตรงนี้
เอาทำไมอ่ะ
นี่เนี่ยมาข้างนี้สิ เนี่ยคิดมาข้างนี้สิ ออดไปก่อนดูดิผีถ้าตัวเย็นนะผีถ้าตัวอุ่นนะคน ลองดูสิ
เอาลอง
กอดเขาหน่อยกอด
ตัวเย็นนะผีอุ่นนะคน
เนี่ย
ตัวเย็นหรืออุ่น อุ่นก็คนนะนี่ อุ่น
รู้สึกยังไง
เอาใครจะลองใครลองอีก เอาเลย
เร็วเลยใครจะลองลองเร็วเก็บเดี๋ยวเวลาเขามี
เฮ้ย ตกลงผีหรือคนเนี่ย
เออผีก็เป็นผีอะไร
ผีอะไร
ผีอะไรเป็นผีอะไร
อ้าว
เฮ้ย
มันไม่มี
พูดเป็นเล่น
มันไม่มีหรอกผีทะเลผีทะเลเป็นคำที่ผู้หญิงก็ใช้ว่าผู้ชาย
อยากเห็นจังเลยไอ้ผีทะเลหน้าตาเป็นยังไง
ผีจริงๆนะคะ
มันเป็นยังไงไอ้ผีทะเล
เออ
ผีก็เป็นแบบนี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูอย่าดึงลูกเขาบอกแล้วว่าซีจีทำไม่ได้ เดี๋ยวใช้หายตัวเอาลูก หายตัวหนูออกไปปุ๊บแล้ววิ่งมาแทนนะเพราะงบไม่พอบริษัทงบไม่พอ โอ้โหแค่ใส่ซาวเสียงหัวเราะยังหาชิบหายเลย จะไปใส่ซีจีเลยเอาใหม่นะลูกนะ
ผีทะเลหน้าตาเป็นไงอ่ะผีทะเล
ผีก็เป็นแบบนี้
นิ่งอ่ะ มาเอมี่ออกน้ำพวงเข้าไปนั่งครับ ห้าสี่สามสอง